ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับบีบีกันระบบอัดลมสปริงชักยิงทีนัดนะครับผมตัวที่ยังมีเหลืออยู่ในสต็อกของร้านเรานะเพราะว่ารอบนี้ก็คือสินค้าน่าจะหมดกันยาวเลยนะเขายังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าของจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่เนาะผมก็ลองถามผู้นำเข้าแล้วล่ะตอนนี้ร้านผมก็จะมีอยู่ที่หกแบบนะครับสำหรับงานไต้หวันนะเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นของงานญี่ปุ่นนะครับที่จะมาอัปเดตวันนี้ขอเป็นไต้หวันกันก่อนก็จะเป็นของค่าย เค ดับเบิลยู ซี แล้วก็ค่ายของ Cybergun นั่นเองเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น เค ดับเบิลยู ซี Match หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมที่สุดเลยนะครับน้ำหนักดีวัสดุก็จะเป็นทั้งโลหะนะครับผมทั้ง เอ บี เอส นะงานสวยมากไต้หวันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จุดเด่นนะครับก็คือลูกหมดสามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมค้างสไลด์ได้ สไลด์ลงมาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีระบบ safety มาให้นะมีหลังอ่อนนกสับใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยิงแรงถึง สองร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส เลยนะฮะตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับในสต็อกสนใจก็ทักทายทางไลน์ได้เลยนะฮะ ถัดมาตัวนี้เป็นของค่ายไซเบอร์กันนะครับผมไซเบอร์กันที่หน้าตาก็จะเหมือนกันกับของ เค ดับเบิลยู ซี นะแต่ว่าจะมีการอัปเกรดนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ซึ่งสไลด์ของเขาจะเป็นโลหะนะครับเป็นแบบหล่อเต็มนะครับโลหะหล่อเต็มไม่มีการผ่านะน้ำหนักค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับตัวนี้เป็นโค้ด หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับงานไซเบอร์กันซึ่งจะมีการอัปเกรดสปริงทำให้ยิงแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้คนที่ชอบแรงๆก็แนะนำตัวนี้นะครับแล้วก็โลหะนะครับสไลด์เป็นโลหะมีระบบ safety มาให้นะฮะ safety นกสับใช้งานได้จริงนะครับสำหรับตัวนี้ งานสวยๆนะครับจากค่ายไซเบอร์กันนะนี่ทอรีดเป็นสีเงินนะฮะ ถัดมาตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ของ เค ดับเบิลยู ซี นะจะเป็นค่ายไซเบอร์กันนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นโมเดล สองศูนย์สองสอง นะครับ เอส พี สองศูนย์สองสอง มาในชื่อของ Swiss Arm นะครับผม Swiss Arm Airsoft ของค่ายไซเบอร์กัน Made in ไต้หวันนะฮะตัวนี้วัสดุภายนอกของเขาก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับผมซึ่งจะเป็น เอ บี เอส แบบหล่อเต็มนะฮะสำหรับตัวนี้นี่สไลด์หล่อเต็มไม่มีงานประกอบที่เป็นรูน็อตเลยนะฮะเก็บงานได้เนียบมากสายสะสมน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็นกสับใช้งานได้จริงนะฟังเสียงนกสับนะฮะนี่นกสับ เสียงกังวานมากเลยนะครับแกน stopper เป็นโลหะแล้วก็จุดเด่นนะครับก็คือนี่ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะฮะโชว์ในส่วนของช่องคัดปลอกแล้วก็โชว์ในเรือนเรือน hop นะครับเป็นสีส้มแบบนี้มียาง hop มาให้นะครับเป็นแบบ fix hop นะงานสวยนะครับปลดสายลงนี่นะครับร่างกายทิ้งอ่าเสียงก็ดังนะครับแล้วก็มีระบบ safety มาให้ตรงนี้นะฮะ safety ของเขา งานสวยๆเนียบๆนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับยังมีอยู่นะของค่ายไซเบอร์กันนั่นเอง ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Silver นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นของค่าย เค ดับเบิลยู ซี ไต้หวันนะ หน้าตาก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้สไลด์จะเป็นโลหะน้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบากว่านะ เป็นของค่าย เค ดับเบิลยู ซี ตัวนี้สไลด์จะเป็น เอ บี เอส นะครับ ทำเป็นสีเงินนะครับ เงินแบบนี้เลย สวยนะครับ นี่ ซีรีส์แปดสิบ เช่นกันนะครับสำหรับ เค ดับเบิลยู ซี คนที่ชอบสีเงินก็ยังมีอยู่นะครับ ของค่าย เค ดับเบิลยู ซี นะฮะ อ่าถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ถามหากันเยอะนะ เป็น Smith and Wesson นะครับ โมเดล สี่ห้าศูนย์ห้า นะครับผมนี่ตัวปืนตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยิงแรงไม่แพ้กันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส เช่นกันนะฮะ เป็นงานที่น่าสะสมนะครับ fitting ดีมากเลยนะสำหรับ Smith and Wesson ตัวนี้นะครับ งานดี ยิงก็เสียงดังสะใจนะครับสำหรับตัวนี้ Smith and Wesson อ่า ตัวสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็น เค ดับเบิลยู ซี เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็น เก้าสิบเจ็ด Gen สอง ซึ่งจะมาในกล่องใหม่นะ เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ เป็นกล่องสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเกรดเรื่องของความแรงนะครับ แรงขึ้น แรงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ไม่แพ้กันเลยนะสำหรับตัวนี้ ด้านหน้านะครับลำกล้องก็จะเป็นท่อรีดสีเงินแบบนี้นะฮะ มีระบบ safety มาให้นะครับ ลิ้นไกก็ safety ได้นะ ตัวนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับผม โอเคก็มาอัปเดตกันคร่าวๆตอนนี้นะครับ ที่มีของอยู่ เพราะว่ารอบนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าผู้นำเข้าไม่สามารถระบุได้ว่าของจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะฮะ วันนี้มาอัปเดตของไต้หวันนะครับอัดลมไต้หวัน หก กระบอกที่ยังมีอยู่ ก็สนใจทักทายมาทางไลน์ได้เลยนะครับผม
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ